อ่ะเดี๋ยวขอคนละหนึ่งนาทีก่อนนะยืนก่อนอย่าเพิ่งไปนะ ชูใจยืนนี่ชุดมันยืนนี่มันยืนอ่ะชูใจสวัสดีครับผมน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
มาก่อนชื่ออะไรนะ
ภูมิใจไทยครับ
วันนี้ใช้อะไรสอชมกินไหม
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้มาชกร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เป็นไงไม่มีการต่อกันนะ
ไม่มีครับ
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับพี่
เราไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่เชียงใหม่ครับไทยมานศักดิ์มวยไทยครับผม
ค่ายอะไร อ่ากี่วันนะซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ประมาณสองเดือนนะ
ชกมวยถึงร้อยไหม
ถึงอยู่ครับพี่
น่าจะเกินนะล่าสุดไปชกที่ไหนมา
ชกอยู่ลุมพินีครับนะ
เป็นไงผลงานวันนั้น
ชนะอยู่ครับ
ชนะนะร้อยเท่าไหร่ล่าสุด
ยี่สิบสองครับ
เด็กจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
สไตล์ไหน
ก็ตาเต็มหมัดครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้
ครับก็ขอเชียร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่ครับผม
โอเคอ่ะ อย่าซบเป็นไงบ้างวันนี้เจอกับไอ้ชูไทยนี่เคยเห็นเขาไหม เคยเห็นเขาชกไหม
First time
อ่ะ
ครั้งครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมเป็นไงอ่ะแล้วเขาเป็นมวยสไตล์ไงเนี่ย
บูดุดันครับ
บูนะ
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่สูงสูง
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักบ่อยๆเท่าไหร่ละ
ประมาณหกสิบหกสิบเอ็ดครับ
ชกมวยไทยมารวมๆเท่าไหร่ได้
สามสิบครับ
สามสิบล่าสุดเป็นไงผลงานล่าสุด
ล่าสุดชนะอ่าลุงสยาม
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่แปดครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดนะอ้าวประเทศอะไร
ใช่ โมร็อกโกครับ
โมร็อกโกอ้าว say hello Thailand say hello โมร็อกโกอ้าว
You speak.
السلام عليكم، معكم أيوب جائي من المغرب. آه إن شاء الله اليوم غنمثل المغرب في واحد المنظمة اللي هي كبيرة ديال خمسة طروان. كنتمنى من الله نكون عند حسن الظن، إن شاء الله ندير فوق اللي في جهدي باش نفرح كاع المغاربة ونفرح راسي ووالديا، وإن شاء الله ما يكون غير خير.
โอเค evening have fun โอเค ครับ
أيوب.
โอเค